เอ่ออาจจะมีเสียงตบมือแปลกไปนิดหนึ่งนะครับเพราะอาตมาเห็นตบขัดจังหวะเขาอยู่เรื่อยรู้เรื่องอยู่คนเดียว เสื้อขาวเนี่ยนะครับ
ก็คงจะต้องรอ การรับทานอาหารนะฮะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวจะมีทั้งเส้นเล็กเอ้ยมีทั้งเส้นใหญ่แล้วก็มีบะหมี่นะฮะแล้วมีขนมเรามีไอศกรีม ช่วงนี้คงจะรออีกสักครู่เนาะอีกสักครู่ นะฮะก็เดี๋ยว คงไม่ พูดอะไรเยอะนะฮะเดี๋ยวช่วงรับทานอาหารเนี่ยก็จะมีการมอบของ ตามรายการที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยฮะ ก็จะมีรายชื่อว่าท่านใดบริจาคอะไรมาบ้างนะฮะ ก็สำหรับผมและก็ครอบครัวก็คงมีเท่านี้เดี๋ยวน่าจะมีเจ้าภาพ ท่านอื่นขึ้นมาพูดหรือเปล่าฮะเรียนเชิญนะครับ